บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สี่เดือนกันยายน ในหัวข้อเรื่อง ความเมตตาอย่างล้นเหลือ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้าสิบสอง ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสามสิบสี่ นะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้าสิบสอง ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสามสิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า และในปีที่สามสิบเจ็ดแห่งการเป็นเชลยของเยโฮยาคีนกษัตริย์แห่งยูดาห์นั้น เมื่อวันที่ยี่สิบห้าในเดือนที่สิบสอง เอวิลเมโรดักกษัตริย์แห่งบาบิโลน ในปีที่ท่านขึ้นเสวยราชย์ ท่านได้ยกศีรษะของเยโฮยาคีนกษัตริย์แห่งยูดาห์ขึ้น และได้นำท่านออกมาจากคุก พระองค์ตรัสอย่างเมตตาต่อท่าน และให้นั่งบนที่นั่งเหนือกว่าบรรดากษัตริย์ทั้งหลายที่อยู่ในบาบิโลน ดังนั้น เยโฮยาคีนจึงถอดเครื่องแต่งกายนักโทษออกเสีย และท่านได้รับประทานที่โต๊ะเสวยของพระราชาทุกวันตลอดชีวิต ส่วนงบประมาณที่ให้นั้น ท่านก็ได้รับพระราชทานจากกษัตริย์ตามความต้องการรายวันอยู่เสมอ ตลอดเมื่อท่านมีชีวิตอยู่จนวันตายของท่าน คุณผู้ฟังครับ เควิน ฟอร์ดซึ่งเป็นพนักงานร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด เขาไม่เคยขาดงานเลยในตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา เมื่อวิดีโอที่เขาแสดงความรู้สึกขอบคุณอย่างนอบน้อมสำหรับของขวัญเล็กๆน้อยๆ ที่ตนได้รับเป็นที่ระลึก จากการให้บริการหลายสิบปีได้ถูกเปิดเผย ผู้คนหลายพันคนก็ได้ร่วมกันแสดงความเมตตาต่อเขา มันเหมือนกับความฝันฝันที่เป็นจริง เขากล่าวเมื่อความพยายามในการระดมทุน มียอดเงิน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ภายในเวลาเพียงสัปดาห์เศษเท่านั้นเอง คุณผู้ฟังครับ เยโฮยาคีนซึ่งเป็นกษัตริย์ยูดาห์ผู้ถูกเนรเทศก็เป็นผู้ที่ได้รับความเมตตาอย่างล้นเหลือเช่นเดียวกัน นะครับพระองค์ถูกจองจำเป็นเวลาสามสิบเจ็ดปีก่อนที่ความเมตตากรุณาของกษัตริย์บาบิโลนจะส่งผลให้พระองค์ได้รับการปล่อยตัว กษัตริย์ของบาบิโลนได้นำท่านออกมาจากคุกพระองค์ตรัสอย่างเมตตาต่อท่านและให้นั่งบนที่นั่งเหนือกว่าบรรดากษัตริย์ทั้งหลายที่อยู่ในบาบิโลนนะครับ เยโฮยาคีนได้รับฐานะใหม่เครื่องแต่งกายใหม่และที่อยู่อาศัยใหม่ ชีวิตใหม่ของพระองค์ได้รับการจัดหาอย่างเต็มที่จากกษัตริย์ในเวลานั้น คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้แสดงถึงภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นในฝ่ายวิญญาณด้วย เมื่อผู้ที่เชื่อในการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นของพระเยซู ได้รับการช่วยกู้จากการที่พวกเขาเหินห่างจากพระเจ้า โดยที่พวกเขาเองและก็คนอื่นๆ ไม่ได้มีส่วนใดๆ พวกเขาถูกนำออกมาจากความมืดและความตายไปสู่ความสว่างและชีวิตนะครับพวกเขาถูกนำเข้ามาสู่ครอบครัวของพระเจ้าเพราะความเมตตาอย่างเหลือล้นของพระองค์ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญเพิ่มเติมดูว่าการกระทำด้วยความเมตตาของมนุษย์ในแบบใดที่ทำให้คุณนึกถึงความประเสริฐของพระเจ้า และ คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อพระเมตตาของพระเจ้าผู้ทรงต้อนรับคุณเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์โดยสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาในการยกโทษบาปซึ่งมาจากพระองค์ พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงชำระหนี้บาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์ แม้มลทินบาปเป็นสีแดงเข้มพระองค์ทรงล้างชำระให้ขาวราวกับหิมะ จึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ทั้งสิ้นเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวัน เพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ติดต่อมาได้นะครับที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉัน เห็นแล้ว บ่วงมาร วางไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทาง ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึง คลาดแคล้ว พระองค์นำฉัน กลับบ้าน พระคุณสอนให้ ใจฉัน ยำเกรง เร่งให้ ความกลัว ต้องหนี พระคุณอันเลิศ ประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มี หมู่มาร ได้ใช้ พระเจ้า ประทานแต่สิ่ง ที่ดี พ ระทำให้มี ความหวัง พระองค์คุ้มครอง ป้องกัน ทุกที เมื่อมี สิ่งชั่ว บีทา เมื่อเรา ได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ ชาตินานนับหลายพันปี ยังมี เวลา ร้องเพลงสรรเสริญเท่า กัน กับเมื่อ เริ่มต้น พระคุณ พระเจ้า นั้นแสน ชื่นใจ